สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ครูกุ๊กรุ่งอรุณสุขวัฒนาถาวรนะคะ พอดแคสต์นี้นะคะจะพูดถึงการเติมพลังใจด้วยใจที่มีกำลัง รถยนต์แบตหมดไม่เกิดประโยชน์ฉันใด คนหมดพลังใจก็ไม่อาจชนะใจตนได้ฉันนั้น กว่าจะยอมรับความรู้สึกและใจตนได้อย่างแท้จริง มันยากนัก แต่อะไรที่ยากๆพัฒนาได้ ฝึกได้ เปลี่ยนแปลงได้ ใจเป็นประธาน ร่างกายเป็นกรรม คือการกระทำ เปลี่ยนแปลงได้ด้วยปัจจุบัน ลงมือทำบ่อยๆ จะเห็นผลการกระทำนั้นด้วยตัวเอง หลายคนมีช่วงเวลาที่ท้อแท้ เมื่อยล้า หมดหวัง ผิดหวัง จนอยากอยู่นิ่งๆ แต่เวลาเป็นตัวอย่างในการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เวลาก็ยังคงหมุนไปสิ่งที่ท้าทายก็คือ ทำอย่างไรให้ผ่านจุดที่หมดพลัง จุดที่ออกจากความท้อแท้ คือการออกจากพลังลบ โดยการนำกิจกรรมที่เราชอบ เป็นการฉุดตัวเองออกจากการคิดที่พาฉุดรั้งตัว ที่ไม่ให้อยู่จุดที่เราหยุดนิ่ง ไปกันเลยค่ะท่านผู้ฟัง เริ่มต้นจากการจับอารมณ์ตัวเองก่อนว่าตอนนี้มันเป็นพลังลบ เข้าแทรกอยู่หรือเปล่า เมื่อรู้ว่าอารมณ์ขณะทุกอย่างก็เริ่มต้นผ่อนคลาย พอคลายใจเราก็จะบอกจิตใต้สำนึกให้หาหนทางออกจากอารมณ์ที่แทรกเข้ามา โดยไม่พึงประสงค์ เราหนีอารมณ์ไม่พ้น แต่เราหาวิธีการจัดการไม่ให้อยู่กับอารมณ์นี้ได้นานๆ ซึ่งวิธีแต่ละวิธีการนั้นอาจขึ้นอยู่กับจริตความชอบของแต่ละบุคคล เช่น การอ่านหนังสือที่ชอบ การดูซีรีส์ที่สนุกสนานตามใจเรา การฟังเพลงที่มีความหมายสร้างพลังให้กับเรา การเล่นดนตรี การออกกำลังกาย ขับพลังลบออกจากตัว การขับรถ การชมธรรมชาติ การได้พบปะผู้คน การฟังพอดแคสต์ดีๆ และการจดบันทึกเพื่อระบายอารมณ์ที่เรามีอยู่ณขณะนี้ทุกกิจกรรมเป็นการเบนเบี่ยงอารมณ์ไม่ให้จมอยู่กับความรู้สึกท้อแท้หดหู่ เมื่อรู้แล้วจงปล่อยวาง เราสามารถเป็นโค้ชให้กับตัวเองได้ สามารถอบรมตัวเองให้พัฒนาตัวเองได้ สามารถฟื้นฟูใจให้มีกำลังได้ เมื่อใจมีกำลังเกิดความเบิกบานใจก็จะมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆไม่ยากเลยนะคะ มันเป็นไปได้เสมอ เพียงเราเปิดใจให้กว้างกับการพัฒนาจิตใจของตน แล้วนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเอง Krukook แชร์ให้ฟังนะคะว่าเพราะอะไร Krukook จึงต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาจิตใจ การพัฒนาสมอง การพัฒนาการสื่อสาร และความสัมพันธ์ เรียกได้ว่าสิ่งนี้แหละที่เรียกว่า soft skill เป็นศัพท์เฉพาะของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เพราะ Krukook เองมีแรงบันดาลใจที่พูดอยู่เสมอว่า หากเราจะพัฒนาอะไรภายนอกใจและกายของเราเราต้องเริ่มจากข้างในก่อน เมื่อใจบอกว่าพร้อมที่จะพัฒนาร่างกายมันจะเคลื่อนไหวให้ไปหาสิ่งที่มาสนับสนุนให้ใจไปสู่การเรียนรู้และฝึกทักษะทันทีการพัฒนาจะเกิดขึ้นได้ต้องสร้างก่อนเช่น หากเราจะพัฒนาการออกกำลังกายเมื่อมีสุขภาพที่แข็งแรง เราก็จะเริ่มจากการสร้างวินัยให้สม่ำเสมอก่อน ค่อยพัฒนาเพิ่มมากขึ้น หากเราไม่สร้างวินัยก่อนตั้งแต่แรกการพัฒนาก็จะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะฉะนั้นพัฒนาพัฒนาอะไรก็ติดหากจิตไม่พัฒนา และจิตใจเนี่ยมันเป็นนามธรรม หากอยากรู้ว่าจิตใจเป็นรูปธรรมจับต้องได้อย่างไร ก็คือความรู้สึกที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้ค่ะ ปัจจุบันที่พิสูจน์ได้ เพราะว่ามีอยู่ตามธรรมชาติในตัวเรา คำที่ทรงพลังจะเกิดขึ้นในใจเราเมื่อเราเริ่มสื่อสารคำเหล่านั้น โปรแกรมในจิตใต้สำนึกให้เกิดการจดจำ เมื่อพบเจอเหตุการณ์ทุกอย่างมาปรากฏในหัว ก็จะ pop up เป็นอัตโนมัติว่า นี่ไง โอกาสที่เราได้เรียนรู้เรื่องจุดๆๆ คำว่าโอกาสมันคือความหมายบวกบวกบวก ทำให้เราได้ คำว่าเราได้เนี่ยมันคือผลลัพธ์จากประสบการณ์ที่เราได้คือจุดๆๆ เติมคำนั้นลงไปในประโยค แล้วจิตใต้สำนึกจุดๆๆ ก็คือคำตอบที่เป็นสาเหตุและหลักการและเหตุผลที่เราฝึก คิดให้เติบโตจากสิ่งที่เราพบเห็นอยู่ในสถานการณ์และเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำ หากไม่คิดหรือจะรู้สึกได้ หากไม่รู้สึกก็ไม่มีการสื่อสารกับตัวเอง หากคุยกับตัวเองสื่อสารไม่รู้เรื่อง แล้วจะเกิดการกระทำที่ใช่ได้อย่างไร ทุกอย่างมันมีกระบวนการตามธรรมชาติ Krukook เองเปลี่ยนแปลงจากการลงมือทำ เริ่มจากแรงบันดาลใจก่อน แล้วแสวงหาผู้รู้ให้คำแนะนำ แล้วหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่าเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์นะคะ การหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ สุดท้ายเราก็ต้องทดสอบด้วยการ กล้าออกจากจุดเดิมๆ ในตัวเรานี่แหละ พาเราเคลื่อนไหวไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ หลายครั้งนะคะ ที่แต่ละครั้งมีทั้งเหตุการณ์ดี ในเหตุการณ์ที่ดีก็มีร้ายปะปนอยู่ ในเหตุการณ์ที่ร้ายก็มีสิ่งดีๆนะคะ วนไปอย่างเงี้ย ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนมุมมองนะคะ เกิดพลังในการทำงาน มีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้น Krukook เห็นคุณค่าของเรื่อง mindset เพราะว่ามันเป็นกุญแจสำคัญของจุดเริ่มต้นให้เกิดการกระตุ้นการกระทำสิ่งต่างๆ แล้วการกระทำนี่แหละที่มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ จึงมีความเชื่อมั่นว่าเรื่องของ soft skill เนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราเติบโตมากขึ้นกว่าเดิม จึงนึกถึงเหรียญมันก็มีสองด้าน ทุกอย่างเกิดมาคู่กันเสมอ มีสุขและก็มีทุกข์ ชีวิตหนึ่งคนนะคะ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องสองเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องความรู้ทักษะเกี่ยวกับงานที่เราทำนั้นให้ก้าวหน้าในวิชาชีพ ทุกคนเรียกว่า hard skill อีกเรื่องนะคะที่ต้องรู้เพื่อให้ตัวเองเติบโตก็คือเรื่องของ soft skill เพราะจะมีประโยชน์มากหากเรามีความรู้ความเชี่ยวชาญ สามารถในวิชาชีพตนแล้ว และก็สามารถสื่อสารถ่ายทอดเชื่อมโยงคุณค่า และประโยชน์ให้กับผู้คนได้เยอะแยะมากมาย และสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างมีความสุข สนุกกับกลยุทธ์ที่นำมาปรับใช้ได้ทุกสถานการณ์ดังนั้นทุกอย่างมันเริ่มจากหัวใจสำคัญที่สุด ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติ มุมมอง ความเชื่อ อารมณ์ ความรู้สึกที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์เราทุกคน เพราะหากเราไม่เปลี่ยนแปลงจะทำให้ปรับตัวได้ยาก ทุกอย่างเหตุการณ์ทุกวันเนี่ยสอนให้เรารู้ว่ายุคนี้ต้องปรับใจ จูน ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วที่สำคัญก็ต้องมีความสุขขณะที่ยังมีลมหายใจให้มากที่สุดณปัจจุบัน ใครก็ตามที่ต้องสร้างผลลัพธ์แบบใหม่ๆ จึงจำเป็นที่มีโอกาสได้สร้างแนวคิดใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิต เข้าที่เข้าทาง สร้างพลังใจให้มีแรงก้าวเดินไป หลายคนมีความสามารถมากมาย แต่ตอนนี้ยังไม่มีกำลังใจในการขับเคลื่อน ทำให้อยู่กับที่นะคะ เพราะฉะนั้นครูกุ๊กขอเชิญชวนทุกคนลุกขึ้นมานำความสามารถของตัวเองมาแบ่งปันกันเล่าสู่กันฟัง มอบแรงบันดาลใจให้กันและกัน ผ่านช่องทางไหนก็ได้ที่สื่อถึงกัน ยุคนี้ไร้พรมแดน เปิดกว้างจริงๆ ไม่สวนกระแสนะคะ คืออะไรเทคโนโลยีเนี่ยเปิดกว้างแล้ว แต่ใจบางคนยังปิดกั้นตัวเองอยู่ นี่แหละมันทำให้อยู่กับที่ เติมใจนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ อย่าให้ใจเนี่ยเผลอแวบคิดอะไรเอ่ยก็ได้ ท่านผู้ฟังคะ คงเคยได้ยินนะคะ ประโยคนี้ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังคำพูด ดังนั้นการระวังคือต้องมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมที่จะทำให้เราอยู่กับวันใหม่ๆได้อย่างมีความสุข การเติมพลังใจในวันใหม่ให้ใจมีกำลังในทุกๆวัน ครูกุ๊กเริ่มจากการขอบคุณเล็กๆน้อยๆก่อน ยิ่งละเอียดมากไปเท่าไหร่ ใจเรายิ่งฝึกความละเอียดมากเท่านั้น และก็หมั่นพูดสื่อสารกับตัวเอง เรื่องโอกาสที่ได้จุดๆๆเสมอนะคะ จุดๆๆนี้เติมเอานะคะ ในช่องว่างให้มีความหมายที่มีพลัง ยกตัวอย่าง ตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บ ครูกุ๊กขอบคุณโอกาสดีๆวันนี้ ที่ได้พบกับธรรมชาติ ที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในวันนี้ หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นจากที่นอน ขอบคุณอีกว่า ขอบคุณที่นอนที่ทำให้ฉันหลับสบาย แล้วลุกขึ้นจากเตียงขอบคุณอวัยวะทุกส่วน ที่วันนี้ยัง คล่องตัวมากนะคะทำให้เคลื่อนไหวได้สะดวก พอเดินเข้าไปในห้องน้ำครูกุ๊กก็มองกระจกยิ้มให้กับตัวเองแล้วขอบคุณในใจว่าขอบคุณน้ำที่มอบความสดชื่นให้ฉันในยามตอนเช้าเป็นโอกาสใหม่ของการตื่นมา แล้วเดินออกมาจากห้องนอนมาที่ห้องครัวขอบคุณที่คิดดีในการเตรียมพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆเช้านี้ด้วยการเตรียมของใส่บาตรแล้วเดินออกจากบ้านเห็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ขอบคุณต้นไม้ที่รักที่มอบความสดชื่นมอร์นิ่งเช้านี้ทุกวันให้กับตัวเรา แล้วก็ปั่นจักรยานไปใส่บาตรหน้าบ้านขอบคุณพาหนะที่พาฉัน ไปทำความดีแต่เช้าเมื่อเวลาพระมาแล้วประมาณ หกนาฬิกายี่สิบนาทีก็ขอบคุณตัวเองที่รู้จักการแบ่งปันในการให้พอกลับมาถึงบ้านก็ออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงแล้วขอบคุณใจตัวเองที่พาร่างกายสร้างวินัยออกกำลังกายให้ตัวเราได้แข็งแรง หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วกวาดบ้านถูบ้านขอบคุณบ้านที่อยู่อาศัยที่ให้พักที่พักพิงให้กับฉันแล้วเตรียมกับข้าวเช้าขอบคุณอีกว่าขอบคุณทรัพยากรทุกสิ่งอย่างที่ทำให้ได้ปรุงอาหารเช้านี้ที่มีประโยชน์หลังจากที่ รับประทานอาหารอยู่นะคะแล้วรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะครูกุ๊กก็ได้มานั่งทำพอดแคสต์เพื่อที่จะสื่อสารมอบความรู้ทักษะประสบการณ์ที่ครูกุ๊กมีอยู่ให้กับชาวโลกออนไลน์ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ฟังกันอยู่ณขณะนี้นะคะและก็ขอบคุณเสียงและการสื่อสารดีๆที่มีเทคโนโลยีเป็นสื่อกลางทำให้เราได้รับฟังซึ่งกันและกันนะคะระหว่างวันนะคะขอบคุณที่มีงานทำเห็นไหมคะท่านผู้ฟัง ขอบคุณทั้งวันเลยแล้วทั้งวันเราก็จะพบเจอสิ่งดีๆแม้ว่ามันจะมีสถานการณ์มาทดสอบเราก็จะบอกกับตัวเองว่าโอกาสนี้ทำให้เราได้พบ เรื่องราวดีๆจุดๆๆแน่อย่างน้อยก็เป็นการเติมพลังใจให้ใจมีกำลังและนี่คือสิ่งที่กุ๊กกุ๊กมาแบ่งปันนะคะที่นำมาฝากทุกคนและสุดท้ายนี้ขอบคุณที่ทุกคนรับฟังและการเป็นกำลังใจที่ดีให้กันและกันนะคะโปรดติดตามและอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามพอดแคสต์ของ Krukook ใน Krukook Channel นะคะหรือเสิร์ชหา Krukook ชวนฟังได้นะคะใน YouTube ขอบคุณที่รับฟังอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ